สิเว้าแนวใดแบบคือเปิดก็คือบ่ได้เปิดหั้นนะแบบว่าเราบ่อยากให้ความหวังไผซี้นะ
โอ้
อ๋อแบบ
แบบว่าบ่พร้อมหั้นนะ
โดยโดย
คันสิเว้าง่ายๆก็บ่เปิดซะเนาะ
แม่น
ปิดใจตอนนี้เนาะ
แม่น
โดย
ก็ขึ้นยังบ่พร้อมเนาะ
อืม โดย
แม่น
ถึงสิเปิดกะคนอื่นมาล้มขึ้นกะบ่ได้ให้
โดยโดย
แม่นคันเปิด
อันเพราะนั่นเนาะ
แม่นคันเปิดไปก็แบบว่า เขามาแล้วเราแบบรับเขาบ่ได้จักสิเปิดเฮ็ดหยังหั้นนะ
โดย ก็สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนหรือว่าสิพี่น้องภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พอโคหน้าบ้านเฮาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยก็มาพบกับพ่อกับช่อง YouTube พอโคหน้าอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้พอโคหน้าได้มาทางบ้านน้องจอยพ่อแม่พี่น้องอะก็สาวแม่ห้างดงเรื่องเนาะ โดยกับมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตอ่าทางน้องเพิ่นพ่อพี่น้องเลยเนาะก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะก็สิมาถามเรื่องราวข่าวๆเนาะก็คืออ่าทางน้องเพิ่นเปิดใจพ่อแม่พี่น้องก็ว่าพาไปฮอดไสแล้วเนาะหรือว่ามีผู้มาจับจองหัวใจน้องเพิ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่เนาะโดยไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติเนาะก็ไปอ่ารับชมอ่ารับฟังเนาะก็ทางเสียงของน้องจอยเนาะก็สิเล่าเรื่องให้ฟังเนาะโดยสวัสดีสจอยโดยสวัสดี
สบายดี โดยโดยคือเพิ่นก็มีเว้าเรื่องแบบ อยากมาขอมาหยังบ่
มีแต่ว่าก็ยังแบบว่ายังยังว่ะ
โอ
คุย
้
กันเว้านำซื่อๆว่าได้อยู่อันยังอยู่นำอยู่
คันสิเว้าว่ามีหนุ่มมามักอยากมาขอก็มีเนาะแต่ว่าทางเอื้อยก็คือบ่พออ้ายเพิ่นเดี๋ยวนี้ก็ยังลมกันอยู่บ่
บ่พร้อมตอนนี้ ก็ลม
อ๋อคืออ้ายเพิ่นก็ยังให้เวลาอยู่ โอ้ก็ดีอยู่เนาะคืออ้ายเพิ่นก็ยังให้เวลาอยู่เนาะ
ให้เวลา เพิ่นก็รู้ว่าเราแบบบ่พร้อมปานใดหั้นนะ
แม่น
ก็เลย
ก็ต้องเบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะ
ก็เลยเว้าเว้านำเพิ่นว่าคืออ้ายคือน้องก็ได้
อืมโดยโดยโดย
โอ้ลมนำบ่เป็นหยัง
คันสิให้เว้าเรื่องพร้อมก็คือสิบ่พร้อมง่ายเนาะอีกอย่างลูกเพิ่นก็ยังน้อยอยู่
แม่น
ก็สิคิดนำลูกนำเนาะ
แม่นลูกยังน้อยแล้วก็ดื้อคิดนำลูกแล้วอยากอยู่นำเพิ่นสิว่าซี้ซะ
อืมลูกยังน้อยเนาะ
อยากใช้เวลาอยู่นำเพิ่นอยู่
อ๋อคือคันสมมุติคันไปนี่เพิ่นให้ไปอยู่นำบ่
มีมีแต่คำสมมุติว่า
อ่าอืมคันไปอันนั้น
คันเอาก็เพิ่นอยากให้ไปอยู่นำ
อันคันโตอันที่เขามาถามอะอยากให้ไปอยู่นำก็เลยปฏิเสธไปว่า
ถ้าเพิ่นมาอยู่นำเฮานี่ก็สิสิพอเพิ่นรับได้อยู่บ่สาวจ้อย
โดยโดย ก็คือสิว่าแล้วก็ก็ยังแบบ
ก็พิจารณาก่อนนะสิว่าสิซะก็คิดก่อนนะนะ
คันสิเว้าง่ายๆก็มันขึ้นขั้นยังบ่ทันพร้อมก็บ่
ถ้าเพิ่นมาเนาะ
แม่น
ต่างกันเนาะมาอยู่บ่มาอยู่กันเนาะ
แม่น แบบว่าจักเราสิบอกว่าจั่งใดเนาะแบบ คือบ่พร้อมหั้นนะก็บ่อยาก
อ
ให้เพิ่นแบืบ
ม
มีหวังหยังประมาณ
โดยโดย
บ่อยากให้ความหวังเพิ่นหลายเนาะ
นี้นะ
อ๋อเว้าง่ายก็คือถ้าอันนั้นก็ลมลมเนาะ
แม่น ลางเทื่อแบบแม่นลางเทื่อเรารับเพิ่นบ่ได้หรือว่ามันน่ะไปไปนำเพิ่นบ่ได้จั่งซี้นะย้านเพิ่นเสียใจประมาณนี้นะ
โอ
โอ้
้
ก็เลยอั่น
อ่าแล้วเพิ่นสิร้ายเดะ
บอกโอกาสให้บอกให้เพิ่นนั่นให้เพิ่นทำใจได้แต่ตอนนี้ดีกว่าเนาะ
แม่นอะอะ
ถ้าให้ความหวังเพิ่นแล้วก็ย้านเพิ่นเสียใจ
แม่น
อืมโดย
แต่ก็คุยอยู่กับเพิ่นคุยกันซุมื้อ
เดี๋ยวนี้ก็ยังคุยอยู่
คุยซุมื้อ
อ๋อ
คุยเรื่องเป็นพี่เป็นน้องคุยแบบนั่นแหละเนาะ
เพิ่น เพิ่นก็บอกอยู่ให้ให้เปิดใจนะเพิ่นบอกหาบ่ยังบ่พร้อมให้เปิดใจ
โอ้ อืม
เพิ่นก็บอกว่าเปิดโลดว่าเผื่ออยากมีคนแบบเข้ามาหาหยังประมาณนี้นะ
โอ้
โดย
ก็เลยว่าบ่ว่าแต่ว่าคุยกับน้องก็คุยแต่นำเจ้านั่นแหละว่าก็บ่อยากเปิด
โอ้
อ๋อ
ใจหาผู้ใดแต่ว่า
ก็มีอยู่บ่แบบหนุ่มที่ทักเข้ามาหาเอื้อยกะ
เรื่องคนอื่นน่ะ
ก็ก็บ่มี มีแต่เขามาถามแบบนี้แบบเขามานำทีมงานมาถาม
บ่มี โอ
มานำทีมงาน้หลักมาถามเลย
เขาแบบโทรมาเขาอยากว่าเออคันฝากเอออยากได้เงินบ่อิหยังประมาณนี้นะแบบ
อ๋อโทรมาเว้ากัน
โอ
สิฝากให้เจ้าสิเอาอิหยังประมาณนี้ก็
้
เออ
เลยบอกว่าข้อยบ่เอาหยังก็เลยว่าเพิ่นว่า
เออ
โอ
คันฝากเงินให้น่ะอย่าขึ้นมาเพิ่นว่าผู้อยู่ฝั่งไทย
้ ปฏิเสธไปเนาะ
แม่นก็เลยบอกว่าบ่ว่าข้อยยังบ่พร้อม
ถ้าเอาของเพิ่นแล้วเพิ่นก็อยากขึ้นมาหาเพิ่นพี่เนาะ
แม่น
แบบ
ไป
คันเรารับไปก็เหมือนให้ความหวังเนาะ
เฮาก็ยังบ่พร้อม
แม่นให้ความหวังเพิ่นก็เลยบอกว่าบ่ว่ะข้อยยังบ่พร้อมหรอกคิดนำลูกอยู่ประมาณนี้หั้นนะ
เออ
โดย
เป็นห่วงลูกประมาณนี้หั้นนะ
โดย
เพิ่นก็เลยเพิ่นมานำบ่าวศิลาดนั่นแหละ
โดย
โอ้
ก็เลยปฏิเสธไป
ว่าฝั่งลาวบ่ฝั่งไทย
ฝั่งไทย
โอ้ฝั่งไทย
โอ้เพิ่นมาแบบตัวตัวจริงเลย
เพิ่นโทรมาน่ะได้
อ๋อ
โอ้โทร
สองรอบ
เพิ่นโทร
มา
แล้วมาขอคุยนำแม่แล้วบ่าวศิลาดก็เลยพาพาแบบเอาโทรศัพท์มาให้คุยนะประมาณนี้
มาทางทีมงาน โอ้โดยโดย อ๋
โดยโดย
เพิ่นก็ขอเฟซขอ
อโดย
LINE เราบ่ได้ให้
โดย
อื
ก็เลยว่าบอกแบบว่าเราบ่พร้อมก็บ่อยากให้ความหวังเขาอะนะ
ม แม่นอยู่เนาะ
โดย
ถ้าบ่ฟ้องก็บ่ให้ความหวังเขา
บ่พ้อก็บ่ให้ความ
ถ้าเหมือนเรารับไปก็เหมือนเราให้ความหวังเนาะ
อืม คัน แม่นแม่นเขาอยากช่วยเหลือก็ให้ช่วยทางความความสงสารประมาณนี้นะ
แม่น โดยโดย
ทุกข์ยากแบบนี้เนาะ
แม่นทุกข์ยาก
อืม
คันแบบว่าช่วยเหลือแล้วแบบว่า
ก็บ่ให้มีแบบความ
มีหวังก็บ่
แม่นมี
อืม
เอาเนาะ
หวังก็บ่อยากได้
มีความหวังมีความรัก
แม่น
บ่เอาเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นยังคิดนำน้องวีอยู่เนาะน้องวีเนาะ
แม่นอยู่
ปะบ่ได้เด้ลูก
ถ้าตัดสินใจไล่ไว้นี่ก็ดีเนาะน้องจอย
โดย
โดย
ได้คือกัน
แต่คืออ้ายเพิ่นยังว่าเพิ่นยังแบบให้เวลาเราแบบ แบบนี้นะให้เราคิดเราหยังซี้ก็เลยเว้านำเพิ่นได้ซี้อ้าย
อืม โดย โอ
เพิ่นก็ยังเข้าใจ
้
แม่แม่เพิ่นเข้าใจเราว่าเรายังมีลูก
เนาะ
และอีกอย่างเพิ่นก็ยังบ่ได้คิดว่าอยากมาหาเราตอนนี้นะ
อืม โดยโดยโดย
เพิ่นก็โทรมาคุยเรื่อยๆเพิ่
เพิ่นก็ให้โอกาสเนาะ
คืออ้ายผู้ที่ล่มนี่เป็นทางต่างประเทศบ่เอ่ย
นให้โอกาส แม่น
โอ
สิงคโป้ร์
โอ
สิงคโปร์
้
ก็คุยนำเพิ่นแบบเพิ่นเข้าใจเราซี้นะก็คุยนำ
โอ้โดยโดย คืออ้ายเพิ่นก็ ไปทำงาน
โดยโดย
เพิ่นได้
อยู่ต่างประเทศ
แม่น
โอ้เป็นคนลาวหรือคนไทย
คนอีสาน
คนอีสาน
โอ้คนอีสานไปทำงานอยู่ต่างประเทศโอ้
ถ้าเพิ่นให้โอกาสถ้าอันแบบมันก็บ่แน่เนาะสาวจ้อยเพิ่นให้
โดยโดย
แม่น
โอกาสไปโอกาสมาบางทีเราก็เพิ่นฮักเพิ่นหรือว่าลูกเราก็ใหญ่ไปแล้วก็พร้อมก็
แบบ แม่น แม่นแบบ
แม่น
มีเนาะ
แม่นแบบเทื่อเรา
แม่นอยู่
คันเพิ่นแบบ
คุยนำเพิ่นแล้วเราเข้าใจอิหยังประมาณนี้
ให้เวลาเรานำเนาะ
แม่น
คันสิว่าให้รวนๆมันก็มันนั่นแหละเนาะเพราะอีกอย่างเราก็เคยเสียใจมาแล้วเนาะ
แม่น แม่น อันนี้มาแบบปุ๊บปั๊บแบบ อืม แบบบ่ทันได้คุยกันอิหยังแบบปุ๊บปั๊บอยาก
โดย
โดย
มาไหว้มาขอโลดแบบอยากพาไปอยู่ฝั่งไทยโลดให้เอาลูกไปจดทะบงทะเบียนอยู่พู้น
อื ม
มันบ่ได้เนาะ
ข้อยก็เลยบ่ได้ก็เลยว่าบ่บ่บ่ข้อย
บ่ได้ก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ
ตัดสินใจบ่
ต้องให้เวลาเราเนาะแบบก็ต้องเบิ่งดีๆเพราะว่าเราก็เคยเสียใจมาแล้วเนาะ
แม่น แม่นเคยเลือกผิดแล้วก็บ่อยากเลือกผิดอีกซ้ำสองจั่งซี้
โดยโดยก็แม่นความเอื้อยเพิ่นเนาะ
อืม
ต้องใช้เวลาอันเป็นเครื่อง
แม่น
แม่น
พิสูจน์เนาะ
แม่น
โดย
เพิ่นก็โทร เพิ่นก็เว้านั่นแหละอยากได้หยังจั่งซั้นจั่งซี้ ข้อยก็เลยเว้าว่าคันอยากช่วยเหลือข้อยด้วยความสงสารก็บ่ขัดศรัทธาข้อยว่า
โอ
แต่ว่าอ้ยากช่วยแล้วแบบว่าหวังผลตอบแทนแล้วน้องก็บ่มีแนวตอบแทนข้อยว่า
โดย
แบบหัวใจก็ยังแบบว่ายังบ่พร้อมอิหยังประมาณนี้นะบอกเพิ่น
อ๋อโดยโดย
โดย
ก็เลยแบบ
อืมโดยโดยโดย
อืม
แล้วก็บ่เฮ็ดมาเลยแบบแสดงว่าเพิ่นเข้าใจเลยนะเว้าจั่งนี้
โดยโดย
อย่าไปเฮ็ดของเพิ่น
อ๋อโดยโดยคือทางเอื้อยเพิ่นก็มีอยู่มาโอ้มาลมเนาะแต่ก็ยังบ่ทันพร้อมเนาะ
โอ้มีอยู่ ยังบ่ทันได้พร้อมเนาะ
แต่คันสิให้ถามแบบเรื่องแบบปิดใจแล้วบ่คือแนวใดเดะคันเว้าเรื่องแบบหัวใจนี่
ปิด
จ้ะ
ปิดบ่หาจ้อยหรือว่าเปิดยังเปิดอยู่ตอน
ยังเปิดอยู่หรือปิดแล้ว
ก็จักสิเว้าแนวใดแบบคือเปิดก็คือบ่ได้เปิดหั้นนะ แบบว่าเราบ่อยากให้ความหวังไผจั่งซี้นะ
โอ้
อ๋อแบบ
แบบว่าบ่พร้อมหั้นนะ
โดยโดย
คันสิเว้าง่ายๆก็บ่เปิดซะเนาะ
แม่น
ปิดใจตอนนี้เนาะ
แม่น
โดย
ก็เพิ่นยังบ่พร้อมเนาะ
อืม โดย
แม่น
ถึงสิเปิดก็คนอื่นมาลมเพิ่นก็บ่ได้ให้
โดยโดย
แม่น
อันเพราะนั่นเนาะ
คันเปิด แม่น คันเปิดไปก็แบบว่า เขามาแล้วเราแบบรับเขาบ่ได้ จักสิเปิดเฮ็ดหยังหั้นนะ
โดย
โอ้
โดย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 
แม่น
โดย
ก็คือแบบว่ามาแบบนี้แบบ เออ คันเพิ่นอยากมาถ่ายแบบว่าสงสารเรา เอ็นดูเราจั่งซี้ก็ได้นะ
อื ม
โอ้โดย
อยากช่วยเหลือเราแบบทางที่แบบเราจนเราทุกข์ยากก็ได้อยู่
ถ่าย ช่วยช่วยเหลือทั้ง แม่น
อืม
ช่วยเหลือทั้งทุกข์ทั้งยากเนาะ
อืมแม่น
ว่าซั่นซะอื
อืมโดยโดย
ม ช่วยเหลือทั้งทุกข์ทั้งยากแต่เราเพิ่นปิดใจไปแล้วเนาะสาวจ้อยเนาะ
แม่น
แม่น
อืม
คือเพิ่นเว้าแบบคันเพิ่นมาอย่างนั้นก็ยังบ่พร้อม
หรือว่ามีคนหวงห้ามบ่หรือว่าจั่งใดหรือปิดเองสาวจ้อย
ก็บ่อะไรแบบบ่มีไผห่วงห้ามดอกคิดใส่ลูกหั้นเดะอิต้นลูกแม่น
อืมโอเคใช่ลูกเจ้าเจ้าปิดเองเจ้าเนาะ
เออ
ใจบ่พร้อมเองเนาะสาวจ้อยเนาะ
อืม
เด้ๆๆอ้อมไปร้านค้าไปลูกไป
โดยโดยโดย
ไปเรือนอ้ายต้อมไว้ไป
ใจก็ต้องเพิ่นใจเพิ่นบ่พร้อมเองเนาะ
ทางน้องเพิ่นก็ แม่น
แม่น
แม่นก็บ่ได้มีผู้ใดหวงไว้เนาะ
บ่มีไผห่วงไผห้าม
บ่ได้มีผู้ใดหวงห้ามเลย
โดยโดยโดย
คิดใส่ลูกจั่งซี้นะ อิต้นลูกหั้นนะ
คิดใส่ลูกเนาะ
อ๋อโดย
ลูกจักไผสิรับลูกเราได้หรือบ่แม่นว่าจั่งซี้นะ
โดยแม่นคิดไปคิดมาแล้วก็แบบ
แม่น ลางเทื่อแบบเพิ่นมาว่าเออรับได้รับได้
ยังบ่พร้อมซะเนาะ
แต่ว่าเอากันไปแล้วรับบ่ได้
แต่ว่าต้อง ใช้เวลาอัน
อื
แม่น
นานเนาะว่าให้
ม
แม่น
เพิ่นว่าฮักจริงหรือบ่เนาะบัด่
แม น
เอากันไปแล้วบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิรับได้ส่ำใดเนาะ
คือเพิ่น แม่น คือเพิ่นว่าใช้เครื่องเวลาพิสูจน์ ประมาณนี้
แม่นให้เวลาพิสูจน์เนาะ
แม่น
คันเพิ่น
โอ
จริงจัง้กับเราแท้ก็
ตอนนี้ก็คือคือมีผู้อยากพิสูจน์เจ้าแล้ว
แม่น
โอ้โดยก็
อืมตอนนี้เนาะ
อา
ทางเพิ่นก็มีอยู่ผู้อยากพิสูจน์แต่ว่าทางเอื้อยืเพิ่นก็คือยังบ่พร้อมแต่อ้ายเพิ่นก็ให้เวลาเอื้อยเพิ่นอยู่
มีเนาะ อ ม
แม่น
โอ้ โดยโดยโดย
ก็ให้เวลาอยู่
ก็เท่ากับตอนนี้ทางน้องเพิ่นก็ให้ทางเพิ่นให้สาวจ้อยพิสูจน์แล้วแหละเนาะ พิสูจน์เบิ่งเลยแหละ
โดย
เพราะว่าสิตัดสินใจจั่งใดนะ เพราะว่าน้องจ้อยก็มีเว้าง่ายๆก็มีคนจองอยู่ตอนนี้เนาะ
โดยมีคนจองอยู่แต่
เลย
โดย
แต่ก็ยังบ่ทันพร้อมที่สิเอาเนาะ
อืมแม่นๆ
แต่คันสิเว้าง่ายๆก็ถือว่าว่ามีแล้วเนาะ
โดยเพราะว่ามี
มีผู้ที่แบบจองแล้วเนาะ
เป็นจั่งใดสาวจ่อยห้องน้ำห้องในห้องท่า
ก็กำลังขุดเขาว่าวันอาทิตย์ไป
โอ
มีผู้ให้ญ่ใจดีเพิ่นแบบช่วยหั้นเดะแบบ
โอ
โอ้
เพิ่นช่วยเฮ็ดห้องน้ำให้
้
ช่วยทางช่องใดเนาะสาวจ่อย
ประมาณนี้ อ่า ช่องหยังว่าสาวหยัง อิหยังวะ แม่บุญ แม่บุญ
โอ้แม่บุญ
นางบุญเนาะ
แม่นสาวบุญมาบ้านเรา
อืม โอ้สาวบุญ
แม่น
บ้านเรา
เพิ่นว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้ออุปกรณ์ให้แล้วเพิ่นนั้น
อ๋อ
ให้แบบขุดเองประมาณนี้นะ
พูดเอง
เลย
โดยโดยโดย
ขุดเองก็เลยให้พี่อ้ายเพิ่นมาขุดแล้วบัดนี้เพิ่นบ่ไหวบัดนี้
ก็ยังดีอยู่เนาะ แม่นอยู่
เพิ่นบ่ไหวแล้วเพิ่นหาช่างมาคนหนึ่งแล้วตอนนี้หั้นก็คือว่าขาดค่าช่างประมาณนี้หั้นนะ
อื ม
โอ
โอ้ ขาด
้
แต่
ตอนนี้
ค่า
แม่
ขาดค่าสร้าง
ค่าค่าใช้จ่ายเนาะ
โอ
แม่นเพิ่น
้
ช่างเพิ่นก็บ่ขอหลายดอกเพิ่นขอสองล้านเพิ่นว่าคันมีเพิ่นว่าก็เลยบอกว่าเฮ็ดไปก่อนบัดมีสิให้
โอ้สองล้าน
ก็เลยว่า
อื ม
เลย
โอ้
ทาง
สร้างกันในบ้านนี่บ่
แม่น
ก็คือสิว่าก็สิได้อยู่ดอกเพราะคนกันเองเนาะคนในบ้านกันเอง
แม่น เพิ่นเห็นใจเดะแบบผู้บ้านเพิ่นประกาศให้เฮ็ดอันนี้
โดย
โอ
ให้ให้มีผู้หลังเรือนนั่นเด้แล้วเพิ่นประกาศซุมื้อซุมื้ออันนี้แหละ
้ โดยๆ โอ
โดย
ก็เลย้แบบว่าเว้าขอความช่วยเหลือกับแม่บุญเพิ่นประมาณนี้นะเพิ่นก็เลยแบบมี
โดย
อืม
คนใจดีแบบซื้อให้เพิ่นอิตนน่ะเดะ
โดยโดยโดย ซื้ออุปกรณ์เนาะ
โดย
แม่นซื้ออุปกรณ์ให้แล้วเพิ่นว่า
ตอนนี้ก็ ขาดค่าสร้างที่จะมาก่อหรือว่าจั่งใด
แม่น
ขาดทาง
มาค่าสร้างที่ว่ามาช่วยมาช่วยกันกับพี่อ้ายนะก็บ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวหั้นนะ
อืม โอ้มาขุดเนาะ มาขุด
โดย
ก็มีแบบช่วยกันเป็นลูกมือแม่น
รวมเบิดเลยว่าซั่นซะ สองล้านบ่
แม่นเพิ่นอยากขอประมาณสองล้านบ่
โดย
โอ
ขอหลายเพิ่นว่าคิด้ใส่เราบ่มีเพิ่นว่า
โดยโดย จ้
โดย
คันมีมื้อใดก็ให้เพิ่นเพิ่นว่านะ
าๆๆ
โดย
แต่เพิ่นขอเพิ่นว่า
อืม โดย
คือว่าแหละขอนำรักนำแพงเพิ่นเนาะ
โดย
ก็ต้องขอเราบ้างหั้นนะ
จ้าๆๆอืม
ก็ อย่างอันอย่างสำคัญเนาะของน้ำนี่เนาะเพิ่นก็ประกาศตลอดเนาะถ้าบ่ประกาศก็ยังว่า
แม่น ประกาศตลอดเลย
นั่นเพราะจำเป็นต้องได้เฮ็ดเนาะ
ต้องจำเป็นต้องได้เฮ็ด
โอ้
ทุกหลังคาก็ต้องมีทุกบ้านทุกเรือน
อืม
แม่น
เนาะ
ห้องน้ำอะเดะ
แม่น
แม่น
โดยโดยโดย
ต้องให้มี
ต้องให้มีห้องน้ำ
โดยทางเพิ่นก็กำลังสิสร้างห้องน้ำเนาะ
แล้วเพิ่นเว้า
แม่น
แล้วเพิ่นก็มาถามอีกได้
โดย
ว่าบ่แม่นดินเจ้า เจ้าคือเฮ็ดห้องน้ำใส่ประมาณนี้หั้นนะ
โอ
ก็เลยว่ามันบ่มีเลยจำเป็นก็เลยขอเอื้อยเพิ่นไปก่อนหั้นนะ
้ โอ
แต่ว่าคันบ่มีอีหลีก็สิได้หาไปหาเงินเจ้าของแล้วมาผ่อนเอาของเลาประมาณนี้หั้นนะมาผ่อนเอาดินเลาแม่น
้ โอ้ที่ดินน่ะบ่ อืม
ถ้าบ่เฮ็ดก็จักสิเฮ็ดหม้องไหนมันบ่มีดินเนาะ
แม่นมันบ่มี
แม่นอยู่เพราะว่ามันก็
เฮ็ดใส่หน้าบ้านก็น้อยๆนี่ก็เกินไปเนาะ
ก็บ่ได้ แม่นห้องน้ำเนาะ
คันหาสิหาแนวใดเด้จ้อยในบ้านเรา
ว่าคันลูกใหญ่หรืออิหยังก็ สิไปหาเงินอยู่ไทยพู้นแหละว่า
โอ้ โอ้สิได้ปะลูกไว้บ้านแล้วสิไปหาเงิน
แม่นแต่ว่ายังบ่ได้ไปตอนนี้ว่าเว้ากับเอื้อยเพิ่นน่ะนะ
โอ
เพิ่นก็ให้
โดย
้โดย
ให้ลูกเพิ่นใหญ่ซะจักหน่อยกันเนาะ
โอกาสอยู่ว่าลูลูกแม่นให้ลูกใหญ่
แต่ก็ป้าให้น้องเพิ่นใหญ่
อืม
แม่นแม่น
อีกก่อนจักหน่อยเนาะ
โดยโดยโดย
จั่งไปนั่นว่า
โดยโดย
เอาเฮ็ดได้ว่าเพิ่นก็เข้าใจเดะแบบว่าผู้บ้านประกาศให้เฮ็ดแต่เด้บ่มีหม้องเฮ็ด
โดย
แม่น
โอ้โดยโดย
ก็จำใจแล้วเพิ่นก็ได้
โดย
เออก็เลยให้เฮ็ดไปตอนแรกว่าสิเฮ็ดคุ้มรั้วแล้วบัดนี้ฮอดมื้อเฮ็ดแล้วแบบผู้บ้านก็มาอีกว่า
โอ้โดย
ว่าเป็นนั่นไอ้เป็นทางเขาสิเฮ็ดทางอะเด้
โอ้เขาสิเฮ็ดทางรอบ
โดย
แม่นเขาสิเฮ็ดทางรอบรั้วก็เลยยะว่างมาแม่น
โอ้อยู่ในทางหัวติ
โดย
เลยได้ยะว่างเข้ามาอีก
แต่เพิ่นก็ต้องสิอ่ากะกะไว้แหละเนาะเพราะว่าเฮ็ดเผื่อไว้คือว่าแหละเพื่ออนาคตต่อๆไปเนาะ
แม่น แม่นเพิ่นเว้าว่า ย้านย้านเพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นว่าคันเพิ่นบ่เฮ็ดก็ดีไปเพิ่นว่าคันเพิ่นมาเฮ็ดย้านย้านทุกข์เด้
รุ่นลูกรุ่นหลานเนาะ
โดย
ถ้าว่าเราเฮ็ดไปอะย้านทุกข์ถ้าไปขวางทางเพิ่นน่ะเด้
โดย
ทุบแล้วก็เสียเวลาเบิดเงินเบิดหยังอีกไปหลายอย่างอีกเนาะ
แม่น แม่น
แม่นอยู่
เสียเงินเราอีกเราก็เสีย
เฮ็ดให้บองเฮ็ดตรงกันแล้วโลดเนาะ
แม่นเพิ่นก็เลยกะให้ส่ำนี้
โดย
โดย
แต่ว่าเอื้อยเพิ่นก็เว้าอยู่แล้วเพิ่นก็คัดค้านอยู่แล้วเพราะว่าเป็นดินเพิ่นอันนี้เนาะ
แม่น
เพิ่นว่าคันว่าหลวงยังมาเฮ็ดแบบเป็นทางแบบเป็นของเป็นทางหลวงหั้นเด้
อืม
โดย
โดย
เป็นหยังคือบ่แจ้งแบบเพิ่นจะได้บ่ต้องเสียภาษีหลายเด้
โดย
โอ้
แต่นี่เพิ่นเสียมาทุกปีทุกปีนี่แล้วมาบอกใหม่นี่ว่า
โดย
มาแทกเอาดินเราสิเฮ็ดทางอันนี้
โดย
เราก็คัดค้านอยู่ แต่ก็บ่เป็นผลหั้นเนาะ
โดย
แม่น
เลยจำใจคือเพิ่นว่า
โดยพูดได้แล้วห้องน้ำนะสาวจ้อย
ขุดแล้ว
แต่ว่าท่อน่ะสั่งมาแต่ว่าคือจังไดลงเอาลงหรือบ่
อันแม่บุญมาว่าวันอาทิตย์ว่ะ
อ๋อวันอาทิตย์เนาะกะมื้ออื่นเนาะ
วันที่จะเอาลง
มื้ออื่นว่าสิเอามา แต่ว่าเขาขุดแล้วแล้ว
อืม
โอ้คุณเรียนเรียบร้อยแล้ว
แม่นเขาขุดได้2-3มื้อแล้ว
จักเม็ดนะฮะเดินเติบบ่
ประมาณน่าสิประมาณเมตรปลายนี่แหละ
โดยโดยของเพิ่นได้กันแม่นเนาะแต่น้ำใช้ได้จ้ะเอาสาวจ้อยเอาอันนั้น
บัดนี้ก็ขาดน้ำ
ขาดน้ำบัดนี้เนาะก็มีแต่ไปหิ้วน้ำ
อ๋อก็ยังขาดคือเก่าอีก
ก็ยังขาด
มาจากเพื่อนพี่น้องคือ
น้ำเนาะ
คือเก่า
เก่าเนาะ
ก็ยังหิ้วของเขามาคือเก่า
เว้าเรื่องน้ำมาแล้วก็
โดย
แม่น
ท้อใจเด้เนาะ
ฉันก็บ่พาลูกออกไปนาแหละออกไปอาบน้ำอยู่นาเด้ซักผ้าอยู่นาแบบ
น้ำนองเนาะ
โอ
นี้
้
แบบว่าเราอยากขอเพิ่นหลายก็เกรงใจเพิ่นแหน่
โดยๆ
เพิ่นก็ต้องใช้ไฟฟ้าเนาะใดเนาะ
แบบ แม่น แม่นแม่นแบบเราเทิงตักน้ำเทิงนึ่งข้าวอิหยังก็ตักนำเพิ่นเด้
โดย
น้ำอาบยังสิเอานำเพิ่นอยู่เกรงใจเพิ่น
เลยพาลูกออกไปซักเครื่องซักของ
อือๆๆ
คือมื้อนี้ก็ยังสิออกหน้าอยู่บ่คือบ่ได้ออกแล้วมื้อนี้
ซักเสื้อผ้าอยู่นะ
แต่ว่าประมาณสิค่ำๆ
โอ
พาลูกออกอาบ้น้ำ
อ๋อแล้วก็เข้ามา
โอ้อาบน้ำ
แม่น
โอ้อาบน้ำอยู่ทุ่งนา
หมกแตงนะฮดแล้วเรียบร้อย
หมดแล้วแล้ว
คือย่างไปบ่ไปนะ
ค่ะ
โอ้
ฮดมือจะเสื้อว่าสาวจอยหมักแตงนะ
อืมมื้อละเทื่อเพราะว่ามันออกก่อนจั่งรดเพิ่นว่า
โดย
อันนี้ก็
เดี๋ยวนี้บามื้อเนาะ
บามื้อตอนนี้
โดย
โดย
ออกอยู่ประมาณค่ำๆพู้นแหละ
โดย
กินข้าวเที่ยงนะว่ามื้อนี้
ยัง
หากันมาแต่นาเนาะทางทีมงานเราก็มาเลยเนาะ
หาก็มา แม่น
โดยครับ
โดย
เป็นแนวใดทีมงานเฮา
ก็
โดยก็สิลำลาแหละเนาะ
ก็ได้โอ้ลมหลายเติบเลยเนาะ
แม่น
แม่น
อาจจะได้ล่ำลาสาวจอยแต่วันนี้น้องมีมไปทางไหนบ้านน้องอะนะ
พู้นแล่นไปทางหัวเรือนพู้น
น้องบีนะ
เอาอันเอาขึ้นให้ซื้อขนมห้านค้าใกล้ซ้ำนะซื้อขนมได้หาน้องอีกนั่นนะ
แม่น
แล่นแล่นใส่ซุมื้อ
ก็
จักสิเฮ็ดแนวใด
คุยกับน้องจอยก็นานกันพอสมควรเนาะน้องจอยเนาะ
โดย
โดย
โอ้มื้อนี้ก็สิได้ล่ำลาน้องก่อนมื้อนี้เนาะตอนนี้ก็ยังขาดเงินค่าสร้างอยู่สองล้านกีบเนาะโดยอ่ะเฮาก็สิเอาให้น้อง
โดย
เอาให้นำกันก็ได้เนาะ
อ๋อโอเคโอเค
โดย
โดย
โอเคอ่ะเอาให้น้องพลอยให้รถ
โดยกระทางน้องพลอยกับพ่อน้องโคน่าเนาะ
โดย
โดย
ก็มีน้ำจิตน้ำใจให้
มีมีน้ำใจให้ไว้ให้น้องบีมซื้อขนมเนาะ
พ่อแม่พี่น้องกันเนาะ โดย
ขอบใจเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อ
จ้า
โดยเอาสบายด
สีบายดีสะจอย
สบายดี
อ่าห้องน้ำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องอะเนาะก็คือห้องน้ำบ้านของสาวจอยพ่อแม่พี่น้องเลยกะคุดอ่าเลี้ยวเนี่ยก็ยังบ่เลี้ยวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทางอ่าผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าจังใดพ่อแม่พี่น้องเลยก็ซื้ออุปกรณ์ให้เพิ่นและก็มาจ้างสร้างพ่อแม่พี่น้องอะตอนนี้ก็ยังขาดค่าสร้างพ่อแม่พี่น้องเนาะขาดอยู่สองล้านกีบพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะทางสาวจอยได้บอกมาแล้วเนาะ ก็ว่าอุปกรณ์นี่ก็อาจสิอ่ายังบ่พอปานใดพ่อแม่พี่น้องก็บ่เป็นหยังเนาะทางสาวจอยก็สิไล่หากู้หายืมใส่ก้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าบ่พอเนาะโดย ตอนนี้ก็ยังขาดค่าสร้างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางน้องจอยเพิ่นก็หาให้บ่ได้แล้วเนาะก็คือว่ามันหลายเกินไปเนาะก็สองล้านกีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะถ้าเห็นแล้วเนาะอยากจะซอยเดือทาง น้องจอยให้พี่น้องเลยช่วยเรือประสมทบกันเนาะเฮ็ดห้องน้ำให้พี่น้องเลยก็ติดต่อมาทางช่องพ่อโคหน้าได้เนาะก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เนาะก็ทางน้องเพิ่นนี่ก็เฮ็ดจังไดให้พี่น้องเลยเพราะว่าทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเนาะก็ประกาศทุกมื้อเนาะให้เฮ็ดห้องน้ำให้พี่น้องเลยแต่ละบ้านก็ต้องมีห้องน้ำเนาะแต่น้องจอยก็จนปัญญาจริงๆให้พี่น้องเพราะว่าหาเงินบ่ได้เนาะสิเอาอย่างเนาะมาเฮ็ดมาสร้างน้องจอยว่าสิเนาะ เฮ็ดนาก็เฮ็ดน้ำหมูพ่อพี่น้องก็ไล่เข้าก็ไล่บ่ได้เนาะก็ไล่พอกินพ่อพี่น้องเอ้ยที่ไปหาเงินหาทองก็คือสิยากลูกเพิ่นก็ยังน้อยเนาะโดยจังใดก็ขอให้อ่าเบิ่งครอบครัวน้องจอยเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็ตอนนี้ก็พอน้องคนหน้าก็ได้ถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันแน่เนาะอ่าทางน้องจอยเพิ่นก็อยากไล่ห้องน้ำพ่อแม่พี่น้องเลย เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญคนหนึ่งเนาะก็ซอยเพิ่นซื้ออุปกรณ์หรือว่าอ่าโถส้วมประมาณนี้ท่อส้วมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ซื้อมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ก็ยังบ่พอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าใครอยากจะทุมสมทบทุนเนาะ ให้ช่วยๆกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เนาะโดยพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่มาโอ้ลมกับสาวจ้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือถามเรื่องหัวใจเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเพิ่นปิดไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะปิดใจไปแล้ว ตอนนี้ก็ทางสาวจ้อยเพิ่นก็มีคนที่มาจับจองหัวใจเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ก็ใจเพิ่นก็อ่ายังบ่ทันได้ ว่าสิตกลงปลงใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือปิดใจไปซื่อๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีอ่าทางหนุ่มอ่าจากเกาหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามาให้น้องน้องจอยเพิ่นก็ปิดใจเนาะแต่ถ้าน้องจอยที่จะเปิดต่อไปอีกเพิ่นทางเพิ่นก็สิบ่ว่าหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่น้องจอยปิดเองพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าน้องจอยนี่รักเดียวใจเดียวพ่อแม่พี่น้องเลย ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องทาง FC ของพ่อน้องพ่อหน้าเนาะอ่าติดตามชมพ่อน้องพ่อหน้ามาโดยตลอดเนาะก็คลิปพ่อน้องพ่อหน้าก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ไว้คลิปหน้าอีกต่อต่อไปเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี